สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ YouTube นะคะ หนูก็ ส่งโล่มาให้เราแล้วนะคะ100,000 subscribe นะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็สนับสนุนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูว่าโล่ YouTube มันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เสียงเชื่อมเหล็กข้างบ้านนะคะ แต่มันเปิดอย่างไรวะ ไม่ละไอ
อืม
ถูกแล้วนะ
เออเปิดดีๆนะ กล่องมันจะรู้
<laughs> เปิดอย่างไรวะ เหี้ยโล กินเด้อเด้อ
เออ ใจหินแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออจบจบไป
เฮ้ย นี่ล่ะ
อืม ออกมาเป็นมะม่วง <laughs> ส่งผิด เออ
มะม่วงแพน
มันได้สั่งหมอนแล้วได้อันนั้นนะ ได้จระเข้นะสื่อ
อุ้ย ดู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  เลิศเวอร์ ดูค่ะทุกคน เลิศนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอามาตั้งกับ นี่นะคะ โล่ของเราแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ซองกันบูด ขอบคุณทีมงานที่ ทำ YouTube ขึ้นมาค่ะเขาเขียนว่าอย่างนี้ ไม่ได้ ภาษาอังกฤษ เลิศ ปีนี้เราจะทำให้มันได้เป็นสีทองนี้นะคะ ครัวคุณต่อยนะ